ซ้ำรอยรอบที่ สาม เพลิงไหม้โรงงานผลิตที่นอนในอำเภอเขาย้อย ระดมรถดับเพลิงกว่า สิบห้า คันสกัดเพลิง ความเสียหายหลายล้าน แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีเพลิงไหม้โรงงานผลิตที่นอนแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลห้วยโรง อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี ที่เกิดเหตุพบเพลิงกำลังลุกไหม้ภายในอาคารผลิตและเก็บวัตถุดิบที่เป็นใยสังเคราะห์ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วและรุนแรงเป็นวงกว้างโดยเจ้าที่ได้ระดมกำลังรถดับเพลิงกว่า สิบห้า คัน ฉีดสกัดใช้เวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในวงจำกัด แต่ก็ยังต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไว้ตลอด เนื่องจากในพื้นที่มีความร้อนสูง สำหรับโรงงานดังกล่าวเคยเกิดเหตุเพลิงไหม้ใหญ่มาแล้วสองครั้ง โดยครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะที่ผู้จัดการโรงงานเล่าว่าเมื่อช่วงเช้าพนักงานโทรมาแจ้งว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ จึงได้รีบขับรถเดินทางมา ทราบว่าต้นเพลิงมาจากกองฟูกที่นอนและเครื่องจักรรายการผลิตที่อยู่ภายในอาคาร แต่ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าเกิดเพลิงลุกไหม้ได้อย่างไร ด้านเจ้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ โดยจะมีการประสานตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเพลิงไหม้ต่อไป